สาประตูเปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่าย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุโกสุคนนะครับเนาะ วันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดมารอลุงพลนะครับเนาะวันนี้ได้ทราบข่าวว่าลุงพลจะมาอัดฉีดอยู่ที่สนามฟุตบอลเทศบาลตำบลกุดระคำโอ้โห นะครับเนาะ FC เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าลุงพลจะมาอัดฉีดนักกีฬาเตะฟุตบอลนะครับเนาะอยู่ที่เทศบาลตำบลกุดระคำนะครับกุดระคำเกมครั้งที่ 18 เนาะ เป็นยังไงบ้างยังไงเดี๋ยวเรามา รอติดตามรับชมคลิปช่องเสี่ยบอยหมูสดมารอ ลุ้นว่าลุงพลจะมาอัดฉีดเท่าไหร่อยู่ที่เทศบาลตำบลกุดคำนะครับเนาะ ช่องเสี่ยบอยหมูสดมารอต้อนรับลุงพลเรียบร้อยแล้วอ่ะเป็นยังไงบ้างยังไงเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันครับ FC ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไปชมไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยไป
จิรชัยการค้า 500 บาทร้านพีทีเนื้อย่างเกาหลีหนึ่งเดียวในกุดเรือคำ
อะไรครับสวัสดีครับ แข่งแล้วครับ แข่งแล้ว ผมไม่ได้เบิ่งผลเลย เขาแข่งตั้งแต่
500 บาทร้านอุ๋ยพารวยอุ๋ยพารวย
4-5 โมงเช้า เพิ่นให้ผมโทรหาลุงพลอยู่โทรหาลุงพลเอ้าผมว่าลุงพลสิมาอยู่นะผมว่า
500 บาทร้านกุดเรือคำคิงเก็ต
เอาคือบ่มาเห็นมาซั่น 4 โมงครับ
1,000 ทีเชอร์โรเนโดเพโนเดีย300
4-5 โมงเช้าเมื่อกี้วันผมมาลงคลิปเลย
บาทธนาคารธ
บ่เป็นหยังครับแข่งใหม่อีกก็ได้ครับ
กสสาขาอำเภอวานอนนิวาสน้ำดื่ม
เอา เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็ยังไม่ได้เมื่ออยู่
20 ร้านอริสคอฟฟี่300 บาท
อ่า
การเงิน
นี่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 
200บาทร้านแจ๋วโอบิวตี้
โอ้โห นี่ครับ
500 บาทเดอะจิมมี่รีสอร์ท 500บาท
วันนี้ ลุงพลก็มาร่วมงานนะครับเนาะโอ
ลุงพล้ ป้าแตน 2,000 บาทสปอนเซอร์2 ลังผู้จัดการร้านกิติศักดิ์บริการ
นี่ครับ มาร่วมงานครับสวัสดีครับ
1,000 บาทอู่สองพี่น้อง
นี่ครับ โอ้โห
1,000 บาทท่านนายกจารุพงศ์อุปพงศ์นายกอบจไอ้นายก
นี่ครับ
นาซอ 1,000 บาท
นี่ครับ
ขอบคุณร้านแพลวเบเกอรี่ขอบคุณทุกท่านขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนทีมของเราในวันนี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับ
แล้วผลเป็นไงครับ แพ้อยู่บ่
ขอบคุณนะขอบคุณคุณป้าของน้องดิวเบอร์9พัฒนานะฮะที่สนับสนุนทีมมา 3,000 บาทครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณท่านสท.พิภพ โพธิสมบูรณ์สนับสนุนทีม พัฒนา200 บาทครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมาณที่นี้ ตึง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  ขอบคุณท่านสทหนูแดงนาชัยใจเกินร้อยสนับสนุนทีมดงป่าแดง100 บาทคุณแม่อรไทย100 บาทคุณแม่กัญญา100 บาทเหนือฝันฟาร์ม100 บาทเจบ็อก100 บาทผู้ใหญ่บุญล้อม100 บาทคุณแม่สำลี100 บาทคุณแม่หวัน100 บาทนิพาพร100 บาทคุณแม่ลำพอง100 บาทคุณแม่บุญชู100 บาทผู้ไม่ประสงค์นามแต่ประสงค์ผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกเงินอีก100 บาทคุณแม่ทองคำ100 บาทขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนทีมของเราในวันนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่ประสงค์จะอัดฉีดทีมส่งปี้น้อยๆมาให้กับผมพี่ภาคได้นะ1
คอแห้งคอแห้ง คอแห้งแล้ว โอ้ นี่ครับเนาะ
นิ้ว100 บาท2 นิ้ว200 บาท1กำปั้นซับก็เท่ากับ 1,000 ถ้าท่านยกมือแล้วผมประกาศแล้วท่านต้องรับผิดชอบด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณทีม YouTube นะของลุงพลป้าแตนขอบคุณบอยหมูสดนะที่ทำการไลฟ์สดให้กับชาวโลกเราได้รับชมรับแข่งการแข่งขันในครั้งนี้ครับขอบคุณนะครับกดไลค์ให้กดแชร์ให้นะขอบคุณบอยหมูสดสนับสนุนทีม500 บาทสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้บอยหมูสดหรือเอกชัยหมูสดคนคนเดียวกันนะฮะเสี่ยบอยผู้ใจดีของเรานะฮะรองเท้าแดงใส่หมวก สโลแกนของเขารองเท้าแดงใส่หมวกนะฮะ
นี่โฆษณาขนาดนี้
อัดฉีดพี่ภาคด้วยนะฮะอัดฉีดพี่ภาคด้วยนะฮะสโลแกนของเราหมูบอยหมูสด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 จากไร่นะสดจากฟาร์ม ส่งตรงให้กับเสี่ยบอยของเราร้านเอกชัยการค้านะครับ
โอ้โห ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สี่แยกกุดเรือคำ
ครับผม
ขอบคุณ ป้าน้องดิวนะเบอร์ 9อัดฉีด 3,000 บาทสำหรับลีมพัฒนา
อ่ะ
ให้อัดฉีดทีมเยาวชนคนละ500
ครับขอบคุณลุงพลป้าแตนนะอัดฉีดทั้งสองทีมทีมละ500 บาทนะขอบคุณลุงพลผู้ใหญ่ใจดีนะฮะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับฉีดทั้งสองทีมนะทั้งทีมพัฒนาและก็ทีมดงป่าแดงทีมละ500 บาทขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านขอบคุณ
ไป
ครับ
ยูทูบเบอร์นะ
ครับ ก็อยากให้มีคนใจดีในชุมชนเรานี่แหละ
โอ้ครับผมไป
ขอพูดได้พูดได้
ครับขอบคุณครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะที่สนับสนุนเกมกุดเรือคำเกมของเราในวันนี้ขอบคุณเสี่ยบอยนะขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกนามนะที่ได้ ไม่ได้เอ่ยชื่อในครั้งนี้คุณพลของเราสนับสนุนมาทีมละ 500 บาทนะฮะขอเชิญฝ่ายการเงินมารับโดยตรงนะสดสดสดส้ดสดหยดติงติงนะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ
โอ สะพัดเลยท่านนายก
พี่ภาคก็คอแห้งนะฮะถ้าได้น้ำเป็นฟองก็จะดีนะฮะหยอกหยอกนะฮะแต่ได้ก็ดีนะขอบคุณครับขอบคุณเสี่ยบอยของเราส่งสัญญาณมาแล้วรองเท้าแดงใส่หมวกสโลแกนของเขา ครับผมเบเกอรี่เบเกอรี่
เยาวชนเฮานะครับทั้งสองหมู่นะครับก็ขอขอบคุณลุงพลกับป้าแตน
เกมละ500
นะครับ ลุงพลป้าแตนนะครับมีน้ำใจมาอัดฉีดนักกีฬาทีมเยาวชนทั้งสองหมู่บ้านทั้งทีมพัฒนาและทีมโด่งป้าแดงทีมละ500 บาทนะครับขอขอบคุณอย่างสูงครับ
ผู้จัดการทีมนกปลาแดง
ครับผมกับผู้จัดการทีมโด่งป้าแดงนี่แหละครับ
ครับผม
ครับผมครับครับ ครับผมเลขานายกนี่แหละครับครับผมครับครับครับ
โอเคครับผม
ครับผม
บอกทุกห่อไว้
ครับขอบคุณท่านเลขาคำมีชินวงศ์นะฮะที่ให้เกียรติมาบรรยายเกมช่วยนะขอบคุณคุณแม่น้อยประดิษฐ์นะสนับสนุนทีมดงป่าแดง100 บาทครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเป็นลูกตั้งเตะกินเปล่ากลางสนามของดงป่าแดงนะเหลี่ยมนี้เท้าซ้ายก็ดีเท้าขวาก็ใช่นะกำแพงนะกุมเป้าของตัวเองนะมือแนบชิดลำตัวป้องกันกล่องดวงใจของท่านนะพอตุ้มเดียวลูกปลิ้นออกข้างสนามไปเรียบร้อยนะ ผู้รักษาประตูของพัฒนาวิ่งเหยาะๆไปเอาลูกมาตั้งเตะนะเพื่อจะเกิดเปิดเกมต่อไปขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนทีมทั้งสองทีมมาณที่นี้ทั้งที่ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกเงินและก็ประสงค์ออกนามและประสงค์ออกเงินขอบคุณครับผมจะงงตัวเองหรือเปล่านี่ฮะช่วยผมด้วยนะกันนะผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกเงินถูกต้องนะครับขอบคุณครับขอบคุณทีมยูทูบเบอร์นะที่สนับสนุนการถ่ายทอดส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 ดไปทั่วโลกนะเสี่ยบอยหมูสดกำลังไลฟ์สดอยู่พี่ภาควางตัวไม่ถูกเลย เพิ่งออกรายการทีวีสดสดวันนี้เองนะฝากขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจ FC ต่างประเทศที่สนับสนุนมาณที่นี้นะพี่ภาคต้องการน้ำเป็นฟองเล็กน้อยแค่นั้นเองนะขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าครับเกมกำลังมันเลยนะครับไอ้รถถังของเราสกัดลูกจากการเปิดของฝั่งตรงข้ามได้เรียบร้อยนะไอ้รถถังของเราวิ่งไปรับลูกนะไม่ผ่าน ฝั่งตรงข้ามสาดตูมเดียวลูกถึงหน้าประตู พัฒนาดำเลียง